ปสดชิบหาย
เหนียว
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 เหนียวเหนียว
เหนียวเหนียว
เหนียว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 
Satchel out.
บิดโตนเจ็บมาก
บิดโตน
มันจะบิดโตนไอ้เหี้ยโทษที ไอ้เหี้ยบิดโตนมาเป็นโรงงานเฮ้ยมีสปอนเซอร์บิดโตนมาลงบ้าง
อ้าวเหี้ยเหี้ยแล้วนะเห็นแล้ว
One enemy remaining.
เห็นอะไรวะเมื่อกี้
อะไร
บิดโตน
โดนเจ็บ
เฮ้ยมึงอย่ามาบูลลี่กูดิว้าชอบเลยว่ะไม่ชอบเลย
บิดโตนบิดโตนเจ็บบิดโตนเจ็บ
เจ็บบิดโตนโดนเศรษฐกิจเจ็บเลย
เศรษฐกิจด้วยนะ
ไอ้ยูมึงเป็นไร
ว่ามึงโง่ไอ้สัส
นี่มึงไม่ใช่อะไรมึงนึกถึงบิดโตนได้ไง
Enemy remaining.
ไม่ได้วีเดย์ เดย์แล้วชอบกันเลย
No.
เป๊บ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 
ปิดประตูปิดประตูเออเดี๋ยวบักไข่มันออก
ไข่
กูกลัวไข่โผล่กลัวไข่เต็งโผล่ป่ะ
มันชื่อไอ้รวยเอ้ยไม่ใช่มันชื่อไอ้เฮง
เฮงเฮงกับเฮงสวย
ได้ไง
นี่กูสเปรย์โคตรโง่เลยแต่สเปรย์โง่ไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้บอสทำไมไม่ช่วยกูก่อน
เดี๋ยวผมไม่ได้อยู่ทางนั้นผมเพิ่งวิ่งกลับมา
ไม่
เดี๋ยวไม่เฉยไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงจะไหม้ไอ้สัตว์
พวกมึงไม่ถือบอมไปวางกันเลยอะ
ไอ้ยี่พวกเราไม่เหลือค่าฟันแบบนั้น
ไอ้เหี้ยฝัน
เอ้าบอส
ที่บอสได้บอสเจอเซอร์ไพรส์
มึงเห็นสุดคือกูมา
เดี๋ยวไฟเลี้ยวขวา
Last player standing.
คุยเลยวะหน้ามึงเห็นจอกูปะ
Got the spike. Blinding.
กดแพนกดแพนกดแพน
I have the spike.
Kill everyone, my job gets a whole lot easier.
ไม่ทำอะไร
Reloading.
Reloading.
เทียบคือการสเปรย์ที่หมาหมู่ครับ
เขามีหมาไม่แดกที่บอสบอกสเปรย์สเปรย์แบบหมาหมู่
คาโด
Flash out.
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยพวกเราแม่งเกิน
แฟช
Last player standing.
อะไรวะเนี่ยโคตรเหี้ยเลยอะไรวะเนี่ยภาพเมื่อกี้มันอะไรกันล่ะ
จู่ๆกูโง่ขึ้นมาว่าตอน
Last player standing.
อุ้ย เหี้ยโดนหัวแล้ว
ไอ้เฟรมโล
Rich.
มันดูดเลือดสองรอบไม่ได้ครับ
You're right.
เหมือนมียาวด้วย
One enemy remaining.
สวยเฟรมบอกยังไม่ตาย
ยังไม่ตายมือไอ้เหี้ยกลับมาอีกทีแรงยูซิเวอร์
บอกยังไม่ตายเว้ย
Again.
ยังไม่ตาย
เป็นขอได้ปะ
กูคิดถึงตระกูลกูดเลย
Can I get a drop?
Nope. You wanna get a drop? I say nope.
<laughs>
ไอ้เหี้ยอะไรครับเหี้ยอะไรสัตว์
One enemy remaining.
เฮ้ยเนี่ยคุยอะไรวะเนี่ยไอ้คุย เดี๋ยวกูอัดคลิปอยู่เดี๋ยวมึงไปดูคลิปเลย เดี๋ยวกูไปดูมึงไปดูคลิปเลยไอ้เหี้ยเย็ดแม่ด่าเหี้ยอย่างน้อยไปช็อตเมื่อกี้ไอ้สัตว์
Match point.
เอ้า
โอ
ทำไมปืนยิงไม่ออกอ่ะ
้ย
ตายหากันหมดแล้ว
ปื นยิงไม่ออกไอ้สัตว์ปืนเป็นหมันปืนเป็นหมัน
อย่างนั้นเข้าใจ
ปืนเป็นหมันเมื่อกี้ เอ้ยเย็ดแม่รีเฟกไอ้สัตว์
เอาเอาวะ
เดี๋ยวนี้เขาเอา
เดี๋ยวนี้เขาเอาที่อะไรมึงเอา
<laughs>
ทำแล้วละอยู่ในหลุมสองตัว โอเคกูเมื่อกี้ของปลอม
นี่ใจเย็น
One enemy remaining.
อุ้ย
เออ
ไอพี่เจเดินยิงกันอะ
โอ้ยปืนเป็นหมัน
เฮ้ยเอาว่ะไอ้เหี้ยปีสุดท้าย
Defenders win.
ท้ายของงาน
เดี๋ยวนี้เขาเอาเดี๋ยวนี้เขาเอา
ปืนเป็นมัน
มาก
ปืนเป็นมัน
ที่ปวดหัวเลย
เหี้ยกูเครียด
โอ้ยเฮีย
เอ้ยขึ้นแล้ว
silver 3 กูบอกแล้วไงขึ้นเร็ว
ไอ้เหี้ยเหมือนกันทุกอย่างเลยมึงดู
เอากดไม่ได้เหรอ
ขออีกดอกขออีกดอกปะ
เฮ้ยโกแล้วเอ๊
ไอ้ <laughs> เคยดีไม่เคยดีใจขึ้นแรงโง่ๆแรงนี้ได้เลย
โกแล้ว
เอาอีกดอกวะอีกดอกวะอีกดอกวะ
เอาหลายๆดอกเลย
ไอ้เหี้ยอะไรเลยดอก
หลายดอก
ดอกเดียวไม่พอขอหลายๆดอกแล้วกัน
<laughs>
ดอกเดียวไม่พอขอสองดอกแล้วกัน กูไม่เคยคิดเลยกูต้องมาดีใจที่ขึ้นแรงจาก
เหี้ยอะไรเนี่ย
silver 2เป็น silver 3
ดอกเดียวไม่พอขอหลายๆดอกแล้วกัน
กูชอบอ่ะ สำหรับกู
ดอกเดียวไม่พอขอสองดอกแล้วกัน
<laughs> สองดอกไม่พอสามดอกละกัน
โทษที
เฮ้ยเพื่อนเราเล่นบิดโตนนี่ว่า
บอ
<laughs>
ไอ้บิดโตนมันชื่ออะไรอ่ะ
Brimstone
ชื่อบิมสโตน